ยังคงแข็งแกร่งแล้วก็ยังคงสุดยอดเหมือนเดิมนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เล่นไป 2 เกม ชนะรวดทั้ง 2 เกม โดยไม่เสียเลยแม้แต่เซตเดียวนะครับและวันนี้นะครับกำเนิดดาวรุ่งดวงใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือเธอคนนี้นะครับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศครับ สำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยในวันนี้นะครับก็ลงแข่งขันเกมนัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มครับโดยมีการจัดตัวผู้เล่น 6 คนแรกดังนี้ครับคนแรกเลยครับก็เป็นน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งคนที่ 2 ครับน้องเมียววัชรีนวลแจ่ม คนที่ 3 ครับน้องเอสิริมา มานกิจ คนที่ 4 ครับน้องไก่ครับวิมลรัตน์ธนพันธ์คนที่5นะครับเป็นจอมเก๋าเลยครับน้องเพียวครับอัชราพรคงยศและก็คนที่ 6 ครับปิยนุชแป้นน้อยครับ ซึ่งการแข่งขันในวันนี้ผลการแข่งขันก็แบบสบายๆนะครับทีมชาติไทยของเราก็เอาชนะเมียนมาไป 3-0 เซตและเป็นการชนะแบบ 25-8 ทั้ง 3 เซตรวดเลยครับ นั่นเลยทำให้ 2 เกมที่ลงเล่นในเวลานี้นะครับทีมชาติไทยของเราก็ชนะรวดทั้ง 2 เกม เกมแรกชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซตเกมนี้ก็ชนะเมียนมา 3-0 เซตเช่นกันครับซึ่งถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหโอกาสในการคว้าแชมป์สมัยที่ 16 นี่สดใสมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งนอกจากฟอร์มการเล่นของทีมสาวไทยที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับวันนี้นะครับมีนักกีฬาอีกหนึ่งคนนะครับที่แจ้งเกิดได้แบบเต็มตัวนะครับเธอคือน้องเฟิร์นครับวริศราศรีทาเลิศสาวน้อยวัย 17 ปีครับนี่เลยครับคือน้องเฟิร์นนะครับที่ถูกโลกโซเชียลในเวลานี้ครับชมเธอครับบอกว่าโหเห็นน้องเฟิร์นเล่นในวันนี้นะครับเสิร์ฟดีมากบอลหัวเสา3 เมตรทำได้ดีสุดๆเหมือนเห็นร่างบุ๋มบิ๋มในตัวของเธอเลยครับนี่แหละครับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศครับ แม่ดูจากฟอร์มการเล่นแบบนี้นะครับก็ถือว่าอนาคตสดใสมากๆนะครับในนามทีมชาติไทยนะครับยังไงก็ตามเชียร์น้องกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะครับรวมไปถึงต้องเชียร์คนอื่นๆด้วยนะครับให้คว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ให้ได้นะครับ สำหรับโปรแกรมปิดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเกมนัดที่ 3 ครับทีมสาวไทยของเราจะเจอทีมชาติมาเลเซียในเวลา 14:30 น.ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มการเล่นของทีมสาวไทยและฟอร์มการเล่นของน้องเฟิร์นวริศรานะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ